ตอนนี้นะคะเรากำลังจะต่อเครื่องไป Bora Bora นะคะ รถมารับแล้วไป คนแรก
ไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสามโมงห้าสิบเก้าน้องลงเครื่องสี่โมงสิบเดี๋ยวจะไม่ทัน
พี่มอสอยู่ไหนอ่ะพี่มอส มอสกี่โมงแล้วเร็วพี่มอส
แต่รออยู่ข้างล่างนานแล้ว
เธอน้องเธอจะมาถึงแล้วเธอยังกินอยู่อีกเหรอ
นี่มันสี่โมงแล้วน้องถึงสี่โมงสิ
ฉันรออยู่บ้านตั้งนานแล้ว
ยังไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ย
กุ๊กกูมากนี่คือรีบไปรับน้องแต่ว่าแวะซื้อนะ
พี่มอสอยากกินน้ำก็ไม่บอกโอ้โห
โอ้ยรถติดมากเลยอ่ะ อ่านะครับตอนนี้นะฮะเราถึงที่จอดรถแล้วนะครับพี่มอสเพิ่งเช็ค flight บอกว่าน้อง
น้อง land ไปแล้วตอนสี่โมงยี่สิบสองเครื่อง delay สิบนาทีกว่า
ๆแสดงว่าเรามา
เรามาทัน
เรามาทันเวลาพอดี
เรามาทันเวลา
โทรมาตามเราแล้วเราจะบอกว่าเราอยู่รออยู่นานแล้วฮัลโหลไมโล ฮัลโหลได้ยินเปล่าอ๋อเครื่องเพิ่งลงเองเหรอตายแล้วฉันเพิ่งออกจากบ้านฉันจะทันหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยรถติดมากเลยอ่ะ
มันบอกชั่วโมงนึงมาเปิดแล้ว
ชั่วโมงนึงเหรอ
เออ ไม่โลชั่วโมงนึง
แล้วแท็กซี่กลับบ้านกัน
ไม่แท็กซี่กลับบ้านเหรอไม่เป็นไรออกมาแล้วออกมาแล้ว
เก้าเนี่ยถ้าฉันทันนะแกโดนตบที่ตูดแรงๆแน่
ไม่น่าหรอกว่ายังมาไม่ถึงเลยต้องรออีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วฝั่งไหนหรอจะได้จอดรถถูกถ้าเกิดเราไปถึงอ่ะ
ทางออกสี่หรอ
อ๋อโอเคโอเค เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะบอกนางว่าเราจะรอที่เลขเจ็ดเพื่อให้นางเดินผ่านเลขแปดไปแล้วเราก็จะแอบเซอร์ไพรส์นางนางก็จะไม่มองเลขแปดนางก็จะมองหาแต่เลขเจ็ดฉันจอดรออยู่ที่ทางออกหมายเลขเจ็ดทางออกหมายเลขเจ็ดทางออกหมายเลขเจ็ด <laughs> ฉันจอดรอที่เลขเจ็ดด้านนอกแล้วอ่ะ ใช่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 
อุ้ย
หาไม่เจอสายตา
ไปเหมือนเดิมดีกว่าเซอร์ไพรส์ประสบความสำเร็จไหม
เลยกินเบียร์ทุกวันเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราถึงก่อนเราจะทำอะไร
ตีตูด นี่มีรองเท้าใหม่ด้วยเหรอเนี่ยทำไม item แกเยอะจังหลังเนี้ยฮะ
นางสั่งของเก่งด้วยค่ะ
ชีวิตชี้ด้วยเนี่ยฮะทำไมเธอไปเอามาจากไหน วะ ลงเสร็จว่า ไม่ อะไรตก ลงมาสิลูก
อ่า นี่ไง
ไม่แรงอ่ะ
ตอนนี้ถึงที่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภายในประเทศกำลังจะหาที่แลกเงิน เพราะว่าเงินที่นี่ต้องเป็นเงินเฉพาะของที่ French Polynesia เท่านั้น ตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีต้องหาซื้อซิมด้วย แล้วก็เครื่องบินที่นี่เป็นเครื่องบินที่เราต้องไปเลือกที่เองค่ะ ต้องรีบไปขึ้นเครื่อง ไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เป็นเครื่องบินลำเล็กอ่ะ เป็นเครื่องบินใบพัด โอ้โชคดีที่ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวไปดูบนเครื่องกัน ถึงบนเครื่องแล้วนะคะ เราจะต้องเลือกนั่งด้านซ้าย ประมาณตรงไหนดีอะตรงนี้ละกัน
ใช่เพราะเราจะได้แบบเห็นวิว
ถึงแล้วค่ะ Bora Bora กำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ แต่ว่าแอบดูปลาก่อน ปลาใกล้ๆ น่ารักมากนั่นเรือของเรา
เรือลำใหญ่ด้วย
Hello, MINTCHALIDA?
อ่าวันนี้จะมาทำอะไรกันคุณม่อน เราจะมาเมาส์ชลิดากันเพราะว่าเปิด ไอ จี เจอรูปนางเพิ่งลงเป็นรูปแรก
ไหน
ปกติไม่ค่อยลงนะ ลงนานๆที
ลงถี่มาก
เราจะมาเริ่มเมาส์นางกัน
นางไป Bora Bora
Bora Bora คือที่ไหนวะ
ถาม Google สิ
อะไร อะไรคือ Bora Bora วะอยากรู้
นี่เจอแล้วเจอแล้ว Bora Bora
L หรือ R
R
Bora Bora คือเป็นเกาะแห่งหนึ่งในหมู่เกาะโซไซเอตีในเฟรนช์โปลินีเซีย ดินแดนพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ลักษณะเป็นเกาะที่ปกคลุมไปด้วยป่าเขตร้อน มีซากภูเขาไฟหลายลูก พื้นทะเลนิ่ง เพราะมีเทือกเขาปะการังล้อมรอบเกาะ
ดูดูเลิศอะคล้ายมาลดีฟเลย
คล้ายหรอสวยกว่าหรือเปล่าดูดู
มันต่างกันตรงไหนวะมันก็มาลดีฟก็เป็นแบบนี้ป่ะสไตล์นี้ป่ะหมายถึงว่าแบบดูรอบๆแล้วอะ
ใช่แต่ว่าพี่มองว่ามันสวยกว่า
ฉันว่ามันไม่เห็นต่างกับมาลดีฟตรงไหนเลย
แต่จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเวลาที่นางไปทะเลใช่ปะเป็นทะเลที่ภูเก็ตหรือที่ที่ไหนอ่ะนางก็จะมีชุดว่ายน้ำแบบใหม่ๆมาให้เราดูตลอดเลย
ลองลองทายกันเล่นๆว่าเธอคิดว่านางใส่ชุดว่ายน้ำแบบฉันฉันว่านะสไตล์ของชาลิดาเนี่ยจะใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้ wetsuit เพราะนางกลัวดำฉันว่าปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นชุดเล่นน้ำจะเป็นชุดแบบสไตล์นี้ นี่คือชุดเล่นน้ำแต่ว่าถ้าชุดถ่ายรูปเนี่ยนางก็ใส่เป็นแบบบิกินี่บู
อ้อย
แต่ว่านมนางจะไม่ได้ใหญ่เท่านี้ซึ่งการถ่ายรูปของนางจะไม่ถ่ายแบบเต็มๆอย่างนี้นางจะหาอะไรมาปกปิดเพราะนมนางแบน
แต่ฉัน expect ว่าครั้งนี้ฉันอยากให้นางใส่แบบนี้เลย
ก็นางก็แบบคล้ายๆกันกับฉันแหละ
เต็ม
หรือว่านางจะมีอีกชุดหนึ่งที่แบบคล้ายๆกันเป็นวันพีซแบบนี้
นางไปเอาจากไหนมาเยอะแยะ
เมเซีย
นี่คือเมเซีย หรือว่าคุณเมเซียจะเอาชุดว่ายน้ำของชาลิดามาใส่
เป็นไปได้นะ
นางจะใส่ได้เหรอนางใหญ่เบ้อเร่อเธอ
ใส่แล้วแตกไง
เฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่ใส่แล้วอาจจะเป็นแบบนี้สาวแบบ
ถึงแล้วนะคะห้องของพวกเรานะคะพยานส่วนตัวนะคะเป็นชื่อด้วยนี่ชาลิดา เมืองพร้อมถึงแล้วไปค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ
Oh, okay.
วันนี้เราจะไปว่ายน้ำกับฉลามนะคะ Oh my god
มันตบหน้าฉัน กินกันแล้ว โอเค one
นี่นะคะหลังจากที่เราไปดูปลาฉลามมากับแมนต้าเขาบอกว่าเมื่อกี้ตัวมันยังเล็กไป เราจะไปดูที่มันตัวใหญ่เลย Oh, we turn, we turn.
You're sexy.
Oh, it's so sexy.
Okay, in my hair, please.
Okay, one, two, three. Uh. You're sexy, my yummy, yummy. Yum, yum.
Yeah.
อีกที่หนึ่งแต่ถ้าพี่หอมเลยต้องมาคุยกับตันเรือให้ขับค่ะขับดีๆนะคะพี่ตรงไปค่ะพี่ตรงไปค่ะ President Villa ของที่นี่ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังจะไป greeting mingle เล็กๆ น้อยๆ มาถึงแล้วห้องใหญ่มากครั้งหน้าอยากจะมาพักที่นี่สักครั้ง Hello.
Welcome to the world of N A R S. We're so happy to see you. Go down.
Very beautiful. อ๋อโอเค
จากที่ไปออสเตรเลียมา คุณเซียก็ถ่ายรูปให้นางไม่ใช่เหรอ
ใช่คุณสยาถ่ายรูปให้นางทุกรูปเลย
แล้ว
การถ่ายรูปของสยามเป็นอะไรที่น่าจดจำมาก
ทำไม
เออเลยนะแต่หลังชัด
แสดงว่าทริปนี้เนี่ยนางต้องมีรูปที่เบลอร์แน่นอน แต่คุณชลิดาเนี่ยก็จะเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นก็คือว่าเขาเนี่ยถ่ายไว้เยอะแล้วเลือกไง
และเดี๋ยวมันก็จะมาหนักที่พวกเราตรงที่มันก็จะส่งรูปมาเป็น
อ่า
เลือกอันไหน
รูปไหนดี
นี่คือรูปเสร็จล่าสุดของนาง
อ๋อ ก็คือจะมีแบบถ่าย
เออ ที่เราเห็นแล้วแบบแบบนางส่งรูปที่ไม่เบลอมาแล้วนางก็ให้ฉันเลือกเว้ยแต่สุดท้ายก็เอารูปที่แบบฉันไม่ได้เลือกก็เอามาลง
เอ้านางชอบบ่นบ่อยว่าคุสยาถ่ายรูปเบลอร์ฉะนั้นเนี่ยทริปหน้าเนี่ยนางก็จะเลือกว่าใครอยากไปกับนาง
แล้วใครจะไปอ่ะ
คือเราจะเรียงอย่างนี้ เราจะเรียงที่เลือกตามสถานที่ ถ้าสมมติว่าอย่าง Bora Bora ไปอีกรอบหนึ่งก็ไม่ลงไป เพราะว่ามันไกลเกินไปมันขี้เกียจนั่งเครื่อง แต่ว่าคนที่จะเป็น first priority ที่จะมีสิทธิ์เลือกก็คือฉัน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันไปเรียนอินเดียแต่แกไปเรียนออสเตรเลีย
พี่มอสไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลยต้องพี่มอสมีสิทธิ์เลือกสิ
พี่มอสจะไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าพี่มอสอะขึ้นเครื่องบินบ่อยจะเบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย first priority ก็คือฉันก่อนคนแรกว่าถ้าฉันอยากไปหรือไม่อยากไปสิทธิ์ก็จะตกไปอยู่ของไมโลว่าไมโลจะเป็น second priority
ไม่ทำไมเธอถึงได้เป็น first priority ฉันไม่แอบดูพาสปอร์ตเธอมานางมอนเธอได้ไปหลายทีมาก
นางใหม่
ฉันเห็นนะ
ความลับแตกแล้ว
ก่อน ไม่มีความลับใดทั้งนั้นแหละ ฉันไปกว่าอันนั้นเพราะฉันจำเป็นแต่ฉันไม่ได้อยากไป แต่ตอนนี้ถ้าฉันอยากไปล่ะ ฉันจะคำนวณค่าใช้จ่ายให้ เรียนอินเดียเนี่ย ปีละสองแสนแต่อีนี่ปีละล้านไปออสเตรเลีย ฉะนั้นเนี่ยอีนี่โดนตัดสิทธิ์ก่อนนี่แหละคือเหตุผล ฉันตั้งแต่เด็กพออยากได้อะไรแม่ก็จะบอกว่ารอโตอีกหน่อยนะลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้จำได้ไหมประโยคนี้ เสร็จปุ๊บพอโตขึ้นมาอายุ ยี่สิบเอ็ด เพิ่งเรียนจบ นางก็บอกฉันว่าโตแล้วทำงานเองก็หาซื้อเองสิลูกซื้อเองสิลูก ฉะนั้นเนี่ยม่อนควรได้ไปครับ นี่ฉันไม่คือเหตุผล
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเราอ่ะให้คนที่ดูอ่ะตัดสินดีกว่าว่าใครอ่ะควรจะได้ไปกับธิดา
ด้วยประเด็นหลักๆก็คือฉันไปเรียนอินเดียค่าใช้จ่ายปีละสองแสนแต่นางนี่ไปเรียนออสเตรเลียได้ค่าใช้จ่ายปีละล้าน
มันต้องดูจากเหตุสถานการณ์ที่ว่าทำไมพี่ม่อนถึงไปเรียนอินเดียเพราะว่า
ตอนนี้นะคะ วันที่สามแล้วนะคะ ที่อยู่เกาะ Bora Bora นะคะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเวลาประมาณแปดโมงกำลังจะออกไปทานอาหารเช้าแล้วก็แวะถ่ายรูปริมหาดนิดหน่อยแต่แบบ super chill มากดูดิ สวยมากภาวนาให้ชลิดาขับจักรยานไม่ล้มนะคะ ขับมือเดียว ชิลไหม หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกันมา ตอนนี้เราก็ไป ข้างหลังเป็นน้ำทะเล นี่วิว เสร็จแล้วเราก็จะอยู่ที่นี่กันถึงเที่ยง แล้วก็มีสปาอีกทีตอนสี่โมงเย็นเลย กว่าจะได้รูปสวยๆน้ำมันพังตลอดเลย โอเคนะ แจมแกต้องถึงวันที่ฉันคิดถึงเลยแจม
สำเร็จมั้งวะเนี่ย อ้าวหุยแล้วหุย
ให้ไปข้างหน้าทำไม
อ้าวถอยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย นั่งพายมา เขาบอกว่าต้อง ใช่ป่าวะ พอแล้ว พอยัง เอาฝั่งไปเลย
ทำสปาเสร็จแล้วนะคะ สบายมากๆ สปาที่นี่คือแบบ relax สุดๆเลย ห้องก็แบบดีหลับไปเลยอะเมฆเยอะแบบนี้ไม่รู้จะไปดูพระอาทิตย์ตกตรงไหนของโรงแรมถึงจะสวย ดูจิ มันเยอะอะพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนู้น นี่นะคะ คือเมฆมันเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะต้องไปดูพระอาทิตย์ตกตรงไหน มองไม่เห็นอะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปดูระบำที่เขาเต้นกันของที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูตอนกลางคืนนะคะ
จะบอกว่าเมื่อกี้เปิดดู YouTube มา ก็เห็นว่ามันก็มีการเต้นเหมือนระบำชาวเกาะด้วยนะ
ที่ Bora Bora นะ
ที่มันเป็นตื้อดื้อดื้อดื้ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะมาเต้นกัน เราจะมาเต้นให้ดูว่าการเต้นฉบับ Bora Bora ของพวกเราเป็นยังไงนะครับ
มาระบำนี้คือระบำไต่โดด เริ่ม
มันใส่ยังไงมองไม่เห็น อุ้ยเอวคนนี้มากเลยนะผู้หญิงอะดูดิเอวมันแบบตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ย เห็นปะ
ฉันว่าชลิดาต้องภูมิใจในตัวเรามากแน่ๆเลย
ไหวอะยอม
เขาบอกว่าคนที่โสดนะคะ ต้องใส่ดอกไม้ด้านนี้แต่คนที่ไม่โสดต้องใส่ด้านนี้ แบบนี้ค่ะ แอบไปเด็ดแถวนี้มา ร้านอาหารน่ารัก แล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลยวันนี้จริงๆเมื่อกี้น่าจะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะ อาหารที่นี่มินจะทานน้อยเป็นพิเศษ เพราะว่าแบบ กินไม่ค่อยเป็นอะอะไรอย่างเงี้ยแบบครีมครีมมันมันๆแต่พอเจอแบบนี้ ว้าวเลยค่ะ ชิปทอด อุ๊ยมีห้องขนมหวานดูดีมากเลยนี่ This is my land แล้วนะคะ ตั้งใจมาหลายวันแล้วว่าจะมาวิ่งหาดนะคะ อากาศดีมากๆเลย ยังไงก็ขอไปวิ่งก่อนนะ ไม่รู้วันนี้จะได้เท่าไหร่ วันที่สี่แล้วนะคะ หลังจากที่ไปวิ่งเสร็จก็มา breakfast breakfast เสร็จวันนี้เราจะไปเดินตลาดกันของที่นี่ เราจะได้ไปดูกันว่าคน Bora Bora ตลาดเขาเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นแบบ local market เจอกันค่ะ นะคะเราอยู่ที่ไวเป้ main town นะคะ นั่งเรือมาแป๊บเดียวจะมาเดินเล่น เขาบอกว่าใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ไปเลยค่ะเริ่ม ถึงตลาดแล้ว ก็จะขายของพวกท้องถิ่นเนาะน่ารักดีนะ หลังจากที่เราไปเดินตลาดเสร็จ ก็ตอนนี้กำลังจะไปเกาะนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิ้นอยู่มองตัวตาเน่นะคะ เป็นเกาะส่วนตัวนะคะของฟองซัวนา ก็วันนี้นะคะ ได้เกียรติรับเชิญมาที่นี่นะคะ จะบอกว่าสวยมาก เป็นแบบ very beautiful island มากเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีภูเขาล้อมรอบทาง แล้วก็เป็นลากูน อันนี้นะคะเป็นห้องของคุณแม่ของคุณฟรองซัวนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นห้องน้ำชอบเป็นพิเศษเลย รู้สึกแบบว่าชิลดี ตกแต่งอย่างแบบแน่นอนมาก จะบอกว่าถ้าหนูอยู่เนี่ยหนูคงไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ หนูน่าจะหลับมากกว่า ห้องก็แบบหอมมากๆ หอมสุดๆ ถึงแล้วนะคะสำหรับดินเนอร์คืนนี้นะคะ กับฟรองซัวนานะคะ เรากำลังจะไปเกาะเมอร์ตูตาปูนะคะ แต่ช่วยดูคนขับเรือเรา เก๋ไก่สไลเดอร์มาก ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะกันเรียบร้อยแล้ว ก็กิจกรรมที่เราจะไปทำกันวันนี้มีเยอะมากๆเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ทำมงกุฎดอกไม้ จะได้ไปถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆค่ะ เขาบอกว่าคนท้องค่ะคนท้องไม่แตะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่นเจ็ตสกีแล้วเราจะถ่ายรูปใต้น้ำ แล้วค่ะ แตกต่างจากมาลดีฟคือที่นี่นะคะนางมอสนางม่อนนางไม้ภูเขาไฟที่ดับไปแล้วของที่นี่เป็น the best view ดูมาลดีฟแกไม่มีแบบนี้ วันสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่เก็บของเพื่อเตรียมกลับไปนอนตาอิติอีกหนึ่งคืน จบแล้วสำหรับทริป Bora Bora นะคะ เป็นทริปที่โอ้โห สนุกแล้วก็ exclusive มาก ๆ เลยนะคะทริปนี้ จริงๆ อยากให้สามแสบมาด้วยนะคะ ไว้กลับไปทำงานเก็บเงินก่อนละกันเนาะก็นี่วันสุดท้ายแล้ว เอาวิวสวยๆ หน้าห้องมาฝากทุกคน สวยมาก